สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างตรงที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ในเดือนสิงหาคม ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาถึงวันที่ 10 สิงหาในคลิปที่แล้ว คลิปนี้จะยืดเวลาออกไปให้นะครับ จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม วันที่ 15 สิงหาคมเป็นวัน deadline ครับ ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา หรือบอกไปว่าทั้งพยากรณ์ทั้งอธิบายนะครับ ด้านของการงานหรือภพกรรมะนั่นเองกลับมาแล้วกับซีรีส์นี้นะครับ คือเราพูดซีรีส์นี้ไป 3 เรื่องแล้วครับ ก็คือภพตนุหรือภพตัวตนตัวเองนะครับ แล้วก็ภพที่ 2 คือกดุมภะหรือการเงิน ภพที่ 3 คือความรักหรือปัตตนินั่นเองนะครับ ต่อมาภพที่ 4 นี้ก็คือการงานหรือภพกรรมะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันเลยครับ ในคลิปนี้ จุดกำเนิดตนุราศีเมษอยู่ทางทิศเหนือได้ทั้งราศีลัคนานะครับ ใช้จุดเดียวกันเนาะทางทิศเหนือ ทีนี้เรานับจากตัวตนุเองเนี่ยนะครับ หรือตัวตนของเราเนี่ยไป 10 ราศีนะครับ ก็จะรู้จักภพกรรมะหรือการงานนั่นเอง ขอไม่นับให้ดูนะครับ เสียเวลาเรามาดูที่ตรงภพที่ 10 คือกัมมะราศีมังกรนะครับ คือพวกนี้ว่ามันจะมีเกณฑ์ลัคนาเนี่ยเป็นรูปกากบาท ราศีเมษจะดูง่ายที่สุดนะครับ เป็นรูปกากบาทไม้กางเขนนะครับ ก็คือพูดง่ายว่า เป็น4ทวารหรือเรียกว่าราศีที่เป็นจรละราศีนั่นเองนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าจรละราศี มันเป็นราศีแม่ธาตุนะครับ ของคุณเป็นต้นธาตุไฟ ราศีการงานจึงเป็น ราศีดินต้นธาตุนะครับ หรือแม่ธาตุดินนั่นเองนะครับ ทีนี้กัมมะตรงนี้มันเป็นเกณฑ์ลัคนา มันจึงสัมพันธ์กันที่แบบเขาเรียกว่าถึงกันได้ง่าย แต่ไม่ได้ถึงโดยแบบ 100% สมบูรณ์ซะทีเดียว เพราะมันเป็นดาวคนละดวง ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว แต่ดาวเสาร์เป็นดาว การงาน มันคนละดาวกัน อังคารกับเสาร์นะครับ มันคนละดาว แต่ว่ามีอยู่2ราศีครับ ก็คือราศีกันกับราศีมีนเนี่ย จะเป็นราศีที่ตัวตนเนี่ยเป็นดาวการงาน มันจะสัมพันธ์กัน แต่ของเราอ่ะยังสัมพันธ์กันในเชิงที่ ถึงกันง่าย แต่ไม่ได้แบบ 100% ขนาดนั้น เหมือนกับคนกันกับคนมีนเนาะ มีแค่2ราศีเท่านั้นที่จะได้ตัวเองเนี่ยเป็นการงานนะครับ แต่ของเรามันไม่ใช่คนละดวง โอเค ทีนี้ อันดับแรกมาดูรากศัพท์ของคำว่ากัมมะกันก่อนนะครับ แปลความหมายของคำว่ากัมมะหลายคนจะยังไม่ทราบว่ามันแปลว่าอะไร กัมมะตัวนี้มันเป็นมาจาก ภาษาบาลีสันสกฤตเนาะ แล้วก็สืบทอดกันมาจากลุ่มแม่น้ำสินธุเนี่ย แล้วก็ มาถึงประเทศไทยในสมัยโบราณเนาะ สังเกตดูว่าคำจะเป็นโบราณ มันอย่างคำว่าวินาศอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นสมัยนี้เราจะไม่ใช้คำว่าวินาศแน่ๆ เพราะมันดูแบบ ไม่ ไม่สลวยอ่ะแล้วไม่มันฟังดูไม่น่าที่อยากจะดูอ่ะเข้าใจป่ะครับถ้าพูดถึงความว่าวินาศของชีวิตมนุษย์เราเนี่ยไม่มีใครอยากฟังหรอกจริงไหมไม่มีใครอยากเรียนไม่มีใครอยากรู้นะครับมันดูน่ากลัวดังนั้นเนี่ย แต่มันเป็นคำศัพท์โบราณนะครับตามจริงวินาศแปลว่าสิ้นสุดการ จบสิ้นในสิ่งนั้นแต่ถามว่าวินาศมันก็คือความว่าวินาศนั่นแหละก็ได้ หมายความว่าวินาศสันตโรเนี่ยมันก็เป็นไปได้ในหลายๆกรณีแต่ก็ ในกรณีที่มันเสี่ยงครับวินาศหมายถึงความเสี่ยงด้วยถ้าเผื่อมันเสี่ยงมากมันก็สามารถจะเป็นปัง ปิได้ไงปังปินาศอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังจะปังปุริเย่หรือจะปังปินาศก็อยู่ที่การกระทำของมนุษย์เราไม่ ดวงอ่ะมีจำไว้นะครับดวงมีสิทธิ์ใน เขาเรียกอะไร ดวงมีผลต่อดวงชะตาเนี่ยของตัวเราเนี่ยการกระทำของเราเนี่ยแค่ 30% 70% คือเราต้อง ลำบากทำมันเองนะครับหรือเราอาจจะต้อง ไขว่คว้ามันมาเองประมาณนั้นคือหมายถึงว่าวิชาโหราศาสตร์มีไว้เพื่อแก้รู้ไว้เพื่อการกระทำแล้วแก้มัน ให้เอาชนะดวงชะตาเข้าใจไหมครับแต่ดวงชะตามันแค่บ่งบอกมันไม่ได้ทำอะไรเราได้หรอกเราไม่ต้องกลัวหลายคนกลัวว่าดาวจะย้ายมันจะทำร้ายเราดูดวงมากเกินไปเดี๋ยวมันจะ เป็นคุณไสยอะไรสักอย่างคือกลัวว่ามันจะแบบดวงไม่ดียิ่งดูก็ยิ่งดวงตกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทุกอย่างคือเราอย่านึกไปในทางไสยศาสตร์และเอาทางวิทยาศาสตร์นะครับ ผมพยายามหาเหตุผลอ้างอิงทุกอย่างกับสิ่งที่ผมพูดออกมาผมจะไม่พูดลอยๆผมพยายามจะหาเหตุผลทุกอย่างผมจึงเป็นคนพูดเยอะจนหลายคนเนี่ยไม่ชอบเพราะว่าผมเนี่ยพูดเยอะเกินไปแต่ตามจริงเนี่ยผมพูดเยอะเพราะผมอ้างอิงจากคำพูดของผมว่าอ่ะอย่ามากล่าวหาผมลอยๆนะว่าผมเนี่ยพูดจาเลื่อนลอยอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกอย่างมันได้จากประสบการณ์แล้วก็ได้จากหลักเกณฑ์ของวิชาโหราศาสตร์ที่ออกมาเป็นคำพูดเยอะแยะมากมายอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบมีทั้งคนชอบและไม่ชอบนะครับอ่ะต่อไปทีนี้เดี๋ยวจะนอกเรื่องไปมากก็จะดราม่ากันอีกอ่ะทีนี้จบที่เรามาดูที่ภพกัมมะเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับ กัมมะตัวนี้มันหมายถึงกอไก่ double รอเรือมอมาสระกัมมะตัวนั้นก็ได้นะมันหมายถึงการกระทำครับ คือมันจะมี3ตัวเท่านั้นจำไม่ง่ายภพกัมมะจะมี3ตัวและสำคัญนะเพราะเป็นเกณฑ์ลัคนาอย่างที่บอกไปมันเป็นเกณฑ์ลัคนาแต่ไม่ใช่เกณฑ์ราศีแต่ราศีก็อาจจะเป็นไปได้เพราะไม่เคยเก็บสถิติเพราะว่าโบราณอาจารย์บอกว่าต้องเป็นเกณฑ์ลัคนาอันนี้คือเกณฑ์ลัคนานะครับตามจริงถ้าไม่ใช่ลัคนาจะเสียนะเพราะว่าเบียน มันเป็นเกณฑ์เบียนเบียนคือ4เป็น4แก่กันเรียกว่าจตุโกณมันเป็นเกณฑ์เบียนแต่ตามจริงถ้าเป็นกัมมะไปถึงมันก็ ถึงดาวอาทิตย์มันก็อาจจะเป็นเกณฑ์เบียนได้ที่เป็นอาจจะเป็นเกณฑ์ร้ายด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเป็นลัคนาจะเป็นเกณฑ์ดีไม่ได้เกณฑ์ร้ายนะครับโอเคประมาณนี้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนแยกแยะออกนะครับดังนั้นใครที่ฟังราศีระวังมันจะเป็นผลเสียไม่ใช่ผลดีแต่ถ้าเป็นลัคนาจะเป็นผลดีไม่ใช่ผลเสียนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่กลับไปดูลัคนาของตัวเองถ้าเผื่อเราไม่ได้เกิดลัคนาเมษก็ไปดูลัคนาอื่นถ้าเกิดราศีเมษเฉยๆให้ไปดูลัคนาอื่นเพื่อจะได้เข้าใจจะได้รู้ว่าเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับทีนี้ ยังไงต่อ กัมมะมันแปลว่า3อย่างก็คือการกระทำเมื่อกี้บอกแล้วการกระทำเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับการโยนหินลงกลางแม่น้ำแล้วคลื่นของแม่น้ำหรือริ้วอ่ะมันจะขึ้นมากระทบฝั่งนะครับที่เราโยนไปมันหมายความว่า เราทำสิ่งใดเราจะได้รับผลสิ่งนั้นกลับคืนก็เหมือนกับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในทางพุทธศาสนาแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมนะครับก็ตามหลักพุทธศาสนาที่เราเรียนกันมาและเข้าใจกันนั่นแหละครับก็ตามนั้นเลยอันนี้คือเรื่องของการกระทำเนาะจบต่อไปเรื่องของตัวที่2เรียกว่าปัจจุบันกรรมปัจจุบันกรรมก็คือปัจจุบันว่าฉันมาถึงตรงนี้แล้วฉันกำลังยืนอยู่ณขณะนี้แล้วมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเราได้สิ่งนี้มาแล้วอย่างเงี้ยครับเช่นสมมติมีคนมาถามว่า มีคนมาถามผมนะว่า ตอนนี้นะตอนนี้คือปัจจุบันตอนนี้คุณทำงานอะไรถามผมผมก็เลยตอบว่าอ๋อตอนนี้ผมทำอาชีพหมอดูคำว่าตอนนี้มันก็ลงที่ภพกรรมะ เห็นไหมครับ อดีตฉันจะทำงานอะไรไม่รู้ไม่ได้บอก อนาคตข้างหน้ายังไม่ทราบแต่ตอนนี้ฉันทำอาชีพหมอดูเนี่ยครับก็คือกรรมะก็หมายถึงว่าปัจจุบันเนี่ยฉันทำอาชีพหมอดูเห็นไหมครับก็คือปัจจุบันเข้าใจหรือยังเนี่ยเขาเรียกว่าปัจจุบันกรรมนะครับ หรือบอกว่าตอนนี้ คุณได้รายได้กี่บาท ทำหมอดูเนี่ยรายได้กี่บาทสมมติอ๋อตอนนี้ผมได้รายได้ 10,000 นะครับขั้นต่ำอะไรประมาณนี้ก็บอกว่าขั้นต่ำ 10,000 บาทอย่างเงี้ยครับ ก็เขาว่าตอนนี้ก็คือกรรมะเห็นไหมครับเข้าใจหรือยังมันหมายถึงตัวแทนสมมุติแต่มันมีคำว่าตอนนี้ไงคำว่าตอนนี้คือปัจจุบันนะครับหรือถามว่าตอน ปัจจุบันนี้ตอนนี้เนี่ยก็คือกรรมะโอเคเข้าใจเนาะก็คือปัจจุบันกรรมสุดท้ายก็คือเรื่องของการงานครับมันแปลว่าการงานได้ไง ก็ปัจจุบันเราทำงานคือต้องบอกว่าการกระทำคือการเจตจำนงหรือเจตนาที่จะลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้นถูกไหมครับเอาจริงเอาจังขมักเขม้นกับสิ่งสิ่งนั้นหรือตั้งใจจะทำเอาพูดง่ายๆมันคือการตั้งใจทำการตั้งใจทำเนี่ยมันคือการเจตนามันก็เลยเกิดเป็นเรื่องของการงานเกิดขึ้นเพราะว่าเราทำงานทุกวัน คือหมายถึงว่าเกือบทุกวันน่ะมีวันหยุดไม่กี่วันนะ365วันเราทำงานไปเยอะมากนะครับเราผูกพันกับเรื่องการงานที่สุดในชีวิตของเรา ไม่รวมการนอนหลับนะครับเพราะว่าการนอนหลับมันไม่ได้ผลอะไรในเชิงทางนี้เชิงหาเงินนะครับแต่ว่ามันเป็นเชิงที่เข้าใจอยู่ว่านอนหลับสำคัญเพราะว่าคนเราต้องพักผ่อน ยิ่งทำงานเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องพักผ่อนเท่านั้นอันนี้เข้าใจแต่หมายความว่า เรา เราพูดถึงเรื่องการงานไงมันก็เลยหมายถึงการที่เป็นวิถีชีวิตนะนั่นแหละประมาณนั้นก็คือเรื่องของการงานเนี่ยแหละครับก็ กัมมะจึงหมายถึงการงาน สมัยก่อนจะเรียกปัจจุบันเฉยๆแต่สมัยนี้จะเรียกว่าการงานด้วยเพราะคนเราทั้งหญิงทั้งชายทำงานหมดแล้วเนาะ อ่ะทีนี้ ต่อไปเรามาดูงานบ้างที่เหมาะสมกับคนเมษว่าจะมีงานอะไรบ้างเนาะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือภาพรวมแล้วก็เอาเป็นวันว่า คิดไม่ออกบอกไม่ถูกทำตามที่ผมบอกแต่นอกนั้นอย่าพึ่งเราต้องไปคือวิธีการพิจารณางานที่เหมาะสมกับดวงชะตามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมบอกนะแต่ว่ามันคือยกตัวอย่างให้ฟังการตีความให้ฟังทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีก่อนอันดับแรกดูวิธีก่อนว่าคุณต้องเลือกงานประเภทยังไงหนึ่งคือเราต้องอ้างอิงดาวเสาร์ก่อนอันดับแรกว่างานเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์คืองานอะไรเราต้องรู้ไว้ก่อนสโคป นิดนึงไว้สองคือ กัมมะ มีดาวอะไรบ้างนะครับหรือราศีมังกรมีดาวอะไรบ้างอันนี้เราต้องพิจารณาอันดับ2นะครับว่ามีดาวอะไรบ้าง อันดับ2ไม่ได้หมายถึงว่าต้องพิจารณารองลงมานะไม่ใช่หมายถึงว่า ขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่3ดาวเสาร์ไปสถิตที่ราศีใดก็ให้อ่านควบคู่กันจำไว้นะครับให้อ่านควบคู่กัน3อย่าง ดาวอะไรสถิตในราศีมังกรแปลตามดาวเสาร์แล้วก็ ดาวเสาร์ไปสถิตที่ไหนก็แปลตามนั้นด้วยนะครับดังนั้นใช้3อย่างประกอบกันรวมร่างเหมือนกับ เอาเหมือนข้าวเหนียว3กองแล้วเอามาปั้นรวมกันน่ะนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะรวมกันออกมาให้เป็นคำพยากรณ์ที่สวยแล้วอาชีพที่เหมาะสม ยากนะครับไม่ใช่ง่ายดังนั้นใครที่ตัดปัญหาเลยดูดวงส่วนตัวเสียค่าครูมาดูได้นะครับพอลดราคาให้ช่วงนี้ นั่นเองนะครับขายของนิดนึงอ่ะต่อไปถ้าใครอยากดูฟรีอยากอะไรคือไม่ได้เดือดร้อนตอนเนี้ยว่างานฉันก็ยังทำได้อยู่ไปได้อยู่อันนี้ก็โอเคไม่เป็นไรฟังไว้เผื่อถ้าสมมติวันหนึ่งถ้าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานเราจะได้รู้ไงอ่ะอันดับแรกดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างการงานนะ งานที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์หรืออาชีพดาวเสาร์1เกษตรกรรม นะครับเกษตรกรรมเพราะว่าเรานึกถึงดาวเสาร์คือหมายถึงธาตุดิน ดินคือเกษตรกรรมนะครับคือพวกชาวไร่ชาวนาชาวสวนโอท็อปทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับต้องเกี่ยวข้องกับผลผลิตทางการเกษตรด้วยนะ นั่นแหละหรือเกี่ยวข้องกับผลผลิตทางการเกษตรอันนี้ก็สามารถทำได้แต่ดาวเสาร์ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยากมันลำบากเพราะว่าอยู่ที่ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลหรือเปล่าเปลี่ยนแปลงไปยังไงเอลนิโยลานิญาอันนี้สำคัญมันจะมีผลมากๆแล้วปลูกพืชกว่าจะงอกเนี่ยมันคือดาวเสาร์ไหมนั่นแหละครับเสาร์มันคือช้าและนานก็คือหมายความว่าเราหว่านเมล็ดวันนี้ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะเก็บเกี่ยวได้ถูกปะดังนั้นจึงหมายถึง รอต้นไม้โต ออกดอกออกผลใช้เวลานานก็เนี่ยคือดาวเสาร์2คือเกี่ยวข้องกับอสังหาครับ คือเกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่ดินถามว่าถ้าเป็นนายหน้าได้ไหมได้แต่ต้องสัมพันธ์กับ ดาวราหูที่ดีก็คือภพลาภะนั่นเองนะครับถ้าดาวราหูดีในดวงชะตาสัมพันธ์กับดาวเสาร์หรือภพ อย่างดาวเสาร์มารอยเป็นมหาจักรอยู่ในราศีมังกรอันนี้ทำได้ครับอันนี้ได้เลยสามารถทำเกี่ยวข้องกับอสังหาและหมายถึงการเล่นหุ้นด้วยครับลงทุนแต่การเล่นหุ้นลงทุนต้องดูองค์ประกอบต่างๆอีกเพราะว่ามันจะมีแบบได้กับแบบเสียหมายถึงว่าเล่นตอนแรกก็ดูดีแต่สุดท้ายขาดทุนหมดกับเล่นไปทีละนิดทีละหน่อยได้ทีละนิดทีละหน่อยแต่มันได้อย่างยั่งยืนอันเนี้ยมันต้องดูสองแบบว่าเราได้แบบไหนตามจริงมีดวงแต่ไม่ได้แปลว่าจะเล่นได้ทุกคนนะครับเพราะมันเป็นลักษณะของมันจะบอกได้เลยว่าเราจะเล่นแล้วเหลือหรือเล่นแล้วหมดตัวนะครับอันเนี้ยแต่มีดวงเล่นได้ไงเหมือนกันอันเนี้ยก็ต้องระวังนะครับของดาวราหูเป็นมหาจักรมีไม่กี่ปีครับที่จะมีดาวราหูที่เป็นมหาจักรตรงนี้นะครับต่อไปเรื่องของนอกจากเป็นพวกเกี่ยวข้องกับการซื้อขายอสังหาแล้วยังหมายถึงธาตุดินเนี่ยมันจะหมายถึงความมั่นคงถูกไหมครับความมั่นคงตรงนี้จะหมายถึงงานราชการได้เพราะว่าในราศีมังกรเนี่ยถ้ามีดาวเกาะในราศีมังกรแล้วต้องไปดูที่ฤกษ์ภูมิปาโลด้วยใครมีดาวอะไรเกาะภูมิปาโลบ้างถ้ายิ่งมีมากก็ยิ่งทำได้ผมยังมีดาวเกาะในภูมิ ในราศีมังกรเนี่ยมันจะมีผูกสองแบบแบบหนึ่งจะได้ภูมิปาโลก็คือดาวพฤหัสคือผมเกิดปีฉลูเนาะดังนั้นดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในปี มังกรอยู่มังกรนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า ผมได้ดาวพฤหัสบดีเป็นนิดเนาะแต่ว่าผมไม่แน่ใจมันมีสองศาสตร์ไงไม่ใช่สองปฏิทินนะครับมันมีสองปฏิทินปฏิทินแรกเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเกาะภูมิปาโลดาวพฤหัสบดีเกาะภูมิปาโลกับอีกอันนึงคือบอกว่าเกาะเทสาตรีผมเลยไม่แน่ใจว่าตกลงเกาะอะไรนะครับก็เลยแบบว่า เอาเป็นว่าก็ได้ คือผมไม่ได้ไปเวราชการก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเกาะภูมิปาโลหรือเปล่าหรืออาจจะไม่เกี่ยวก็ได้คือเอาเป็นว่าอันนึงผูกแบบนึงได้ภูมิปาโลผูกอีกแบบนึงไม่ได้เพราะว่า มันคับเกี่ยวใช่มันคับเกี่ยวนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยว่าคือถ้ามีอันใดอันหนึ่งตกภูมิปาโลก็ทำได้เลยไม่ต้องตกใจเนาะเพราะว่าศาสตร์ทั้งสองปฏิทินเนี่ยมันสามารถ เหลื่อมกันได้เป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะก็ถือว่าถ้าเผื่อเกาะภูมิปาโลจะอยู่ได้ยาวนานนะครับทำทางราชการขึ้น พอเลิกเนี้ยเป็นฤกษ์ของผู้รักษาแผ่นดินก็หมายถึงข้าราชการนี่แหละครับ ต่อไปตอนถึง15ทีละเดี๋ยวอีกสักอย่างสองอย่าง ดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงวิศวกรวิศวกรรมนะครับสามารถทำได้เนาะก็คือเกี่ยวข้องกับการ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่ง เขาเรียกอะไร โลหะอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็ทำเกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรมได้นะครับเกี่ยวข้องกับวิศวกรวิศวกรรมได้ทำเกี่ยวข้องกับ ดาวเสาร์เหรอ ระบบโรงงานเนี่ยใช่แล้วก็อะไรที่มันใหญ่ๆโตๆอะไรเงี้ยพวกเนี้ยโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนิคมอุตสาหกรรมต่างๆจะทำได้หมดเลยครับโรงงานอย่างเงี้ยเราทำได้เนาะแล้วก็ดาวเสาร์จะหมายถึงอะไรอีกอะ คิดวางแผนออกแบบอะไรเงี้ยก็ได้ครับเพราะว่าดาวเสาร์มันคุ้นคิดเก่งนะครับพวกเกี่ยวข้องกับ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้อง based on อยู่บนพื้นฐานของคนเมษที่เป็นคนขี้เบื่อด้วยนะดังนั้นต้องทำเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงจะดีกว่าเพราะว่าถ้าทำอะไรที่มันเป็นแบบแพทเทิร์นเดิมๆซ้ำๆเนี่ยบางทีอ่ะไม่ค่อยได้บอกเลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ ทำได้บ้างแต่นานๆไปจะเริ่มอึดอัดแล้วก็อยากเปลี่ยนนะครับเพราะคนเมษเนี่ยขึ้นอยู่กับอารมณ์ซะส่วนใหญ่เลยนะครับประมาณนี้เนาะยังไงก็ไปคิดเอาเองเพิ่มเติมแล้วก็ใครอยากรู้จริงๆก็ปรึกษาดวงส่วนตัวจะได้ไปถูกทางได้เลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ